ผมจะเอาขันห้ามาก่อน ใช้กระดาษขอใช้กระดาษหน่อยนะแม่งเปลืองว่ะ <laughs> เนี่ยขันห้า นะฮะ เออพวกเดี๋ยวพวก พวกคุณหลงยังไงเดี๋ยวให้ดู เนี่ยขันห้า สมมติขันห้ามันเป็นอย่างนี้แล้วกัน
อืม
อืม มันมีตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าจิต ขอแกะไอ้นี่หน่อยนะ
อืม
นี่คือจิต นะฮะ จิตนี่มันมาควบคุมมันมาเข้ามาอยู่ในขันธ์ห้าแทรกซึมเข้ามาแล้วมันมันอาศัยพวกนี้แหละเกิดขึ้นมา เพื่อจะสร้างมโนวิญญาณขึ้นมานะฮะเพราะจิตมันเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานอยู่แล้ว มโนวิญญาณก็คือความหลง แล้วมันไปเรียนรู้ทุกอย่างนะครับสมมุติ ขันธ์ห้ากับจิตเป็นอันเดียวกันแล้วเนาะเนี่ย มันไปเอาสมมุติอันดับแรกเนี่ยมันไปจำชื่อมันไว้มันเก็บมาไว้ใช่ไหมนี่คืออาสวะของมันเนาะเก็บมาไว้ อ่าเอาชื่อมันเอาแม่มันเอาพ่อมัน เอาญาติพี่น้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ย นะฮะ เนี่ย เก็บเข้ามาเรื่อยๆนะฮะเนี่ย อืม เนี่ย เนี่ยมันเก็บ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่มันก็เก็บยิ่งประสบการณ์เยอะเท่าไหร่มันก็เก็บความยึดมั่นถือมั่นเข้ามาครอบงำมันไว้เป็นตัวเป็นตนนี่นะ มันเป็นตัวเป็นตนทุกอย่างนะฮะเนี่ย เนี่ย นะฮะ พอมันเบื่อหน่ายมันเป็นตัวเป็นตนมันก็ไปหาปฏิบัติธรรมมันก็ไปเอาธรรมะเนี่ยสมมตินี่ธรรมะแล้วทางโลกมันหนีแล้วมันเก็บมาหมดแล้วมันรู้จักมาหมดมันก็เริ่มมาเก็บเกี่ยวธรรมะห่อหุ้มเข้าไปอีกนึกออกไหม เนี่ยเนี่ยที่มันหลงกันอยู่นะ
อืม
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่งก้อนโตขนาดเนี้ย
อืม
นะฮะ เออ เนี่ย สุดท้ายสุดท้ายนะฮะเวลามันตายมันจะคลายพวกนี้ออก เพราะว่ามันจะเข้าหาฐานของจิตใช่ไหม เนี่ย
อืม
มันจะทิ้งพวกนี้ไว้เป็นภูมิหลัง แต่ มันไปต่อ
อืม
นะฮะ คือนี่จิตที่มันห่อหุ้ม ด้วยสมมุติบัญญัติทั้งหมดพุทธเจ้า บอกว่าธรรมะคือแค่นี้แหละที่มึงยึดไว้อะในโลกมึงไม่ต้องไปเอาธรรมะแบบนั้นมาเอาทิ้งไปเลยถ้าแบบนี้มึงปฏิบัติพุทธเจ้ากลับให้มาเห็นตัวเองเพื่อจะลื้อหรือที่ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย คือการไถ่ถอนใช่ไหม
อืม
เอาออกไป ถอยออกไป
อืม
ถอยออกไปพวกนี้มึงรู้จักหมดแล้วมึงไม่ต้องเก็บเอามาเป็นอาสวะมึงถอยออกไป ถอยออกจากพวกนี้ คายออกไป คายออกไปคายออกไปคายออกไปจนเหลือตัวเนี้ย
อืม
เนี่ยจิต นี่แหละ ทีนี้ไอ้ตัวจิตมันรู้หมดแล้วที่มันคายออกไปใช่ไหม
อืม
ปัญญาพุทธะจะเกิดขึ้นก็มีผู้มีปัญญามาบอกว่ามึงอะหลงอยู่ตัวนี้แหละนี่แหละโยนทิ้งออกไป
อืม
สิ่งที่มันกระจายอยู่เนี่ยมึงก็รู้จัก
อืม
มึงก็ใช้มันไป แค่นั้นแหละนั่นแหละตัวกิเลสกูจับโยนทิ้งไปแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ปัญญาพุทธะเท่านั้นที่จะทำลายตัวนั้นได้มันต้องลื้อไปมันต้องไถ่ถอนไม่ใช่มึงเก็บมากอดไว้
ใช่ ใช่
เป็นองค์ความรู้
อืม
นะฮะทุกอย่างที่มึงมึงจำได้ไหมรู้มึงเรียนรู้มามันมันมาเป็นตัวตนของมึง นะฮะเขาเรียกว่ามโนกรรมหรือมโนวิญญาณเพื่อห่อหุ้มดวงจิตดวงนี้ไว้ให้เหนียวแน่นให้หนักเข้าไปลึกเข้าไป
อืม
แล้ววันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยพอไอ้พวกนี้หมดสภาพไปเพราะมันไม่เที่ยงในตัวมันเองใช่ไหม
อืม
ตัวนี้มันไปต่อตัวจิตเนี่ย
อืม
พุทธเจ้ากำลังแกะ แกะออกเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่ามึงกลับเข้ามาหาแกะคลายขี้คลายความยึดมั่นถือมั่นพวกเนี้ยที่จิตมันยึดไว้เนี่ยมันเป็นแรงดึงดูดไว้หมดใช่ไหม
อืม
คลายมันออก เพื่อจะเห็นตัวตัวนี้แหละ
อืม
ตัวกิเลสของมึงเลย
อืม
ทำลายตัวเนี้ยทุกเนี้ยทุกอย่างก็เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
พวกนี้ใช้เหมือนเดิมแต่ไม่มีผู้ยึดมั่น
อืม อืม
เนี่ยแค่เนี้ยแต่เป็นปัญญา
อืม
ปัญญามาจากไหน มาจากพุทธเจ้าแหละ
อืม
มาจากอาจารย์วิทย์แค่นั้นแหละ
อืม
ที่เห็นเส้นทางตัดใจเห็นแจ้งว่าจะทำลายตัวจิตเมื่อกี้ที่โยนทิ้งไปยังไง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ นี่แหละเรามีปัญญาเรารู้อยู่แล้วเราเรียนรู้มาหมดแล้วไอ้พวกความรู้พวกนี้แหละมันเป็นทุกข์
อืม
มันห่อหุ้มไว้
อืม
อ่าการที่จะคลี่คลายคลายออกถอนออก ถอนออกไม่ใช่การเอาเข้า
อืม
การไปสร้างความรู้
อืมแล้วก็ไม่ใช่การทำลายมันด้วย
ถูกไหม เออไม่ใช่พอพอคลายออกพยายามเพ่งก็ไปหาตัวจิตตัวเดียวเนี่ยก็หาว่าจิตว่างจิตรู้จิตเห็นก็ไปติดในตัวเนี้ยมันก็ยึดเหมือนเดิม
อืม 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 อืม
จนกว่ามันตายตายมันก็คลายออกไปหมดแหละ
อืม
เพราะว่าจิตมันจะเข้าภวังค์มันจะเข้าไปเกิดต่อ
อืม
ถูกไหมแต่อาจารย์วิทย์ไม่ใช่มาจบแค่จิต
อืม อืม
ไม่ได้จบที่จิต
อืม
ทิ้งจิตไปเลย
อืม
จบแค่นั้นแหละ โอเคคุณจิ๊บสอเติมต่อต่อไหม
อืม เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า ไอ้ไอ้ตัว
มาผมถ่ายให้ อืม
เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า ไอ้ตัวเนี้ยที่ว่าพุทธเจ้าบอกว่า พุทธเจ้าบอกว่า ให้คลายออกใช่ไหม
อืม
คลายออก
อืม
คลายออก คลายออก
อืมอืม
คลายออก แต่ไอ้พวกนั้นที่มันปฏิบัติกันอ่ะ
อืม
มันจะทิ้งตัวนี้ มันจะทิ้งตัวนี้ มันจะทิ้งตัวนี้
อืม
ทิ้งตัวนี้ทิ้งตัวที่ทิ้งอ่ะ
ละ อืม เออ
ทิ้งว่าเวทนาไม่เอา ความคิดไม่เอา
เออเออ
อะไรไม่เอา แต่มันเอาตัวนี้
เออ
แล้วมันก็เลยต้องไปต่อ
ไปอยู่ว่างๆเนี่ย
ใช่
อยู่ว่าง
แต่พุทธเจ้าไม่เคยให้ละตัวนี้ ไม่เคยให้ทิ้งตัวนี้ แต่พุทธเจ้าให้เห็นตามความเป็นจริงของมันว่ามันมีสภาพไม่เที่ยง
ๆอืม
ตั้งอยู่ไม่ได้
เออ
มันยึดมั่นไม่ได้
เพื่อจะจ่อก็ไปหาตัวนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ ก็ ก็คือแค่คลายออก ไม่ใช่ทิ้ง
อืม
ไม่ใช่เอาทิ้ง ไม่ใช่คลายออก
อืม
คลายออก แล้วมันจะใช่
วางออกก่อน
แล้วมันจะเห็นชัดเจนว่าตัวนี้มันจะ
อืม
มันจะเห็นพอเห็นตัวนี้
นี่แหละตัวที่มันไม่เที่ยงใช่ไหมเออ
ใช่ แล้วก็เลยจัดการตัวนี้ เอาเชื้อตัวนี้ออกไป
เออ เออ
ทุกอย่างตัวนี้มันไม่ใช่กิเลส มันไม่ใช่เชื้อ ตัวนี้มันไม่
ใช่ขันธ์ห้าอายตนะหกและสิ่งแวดล้อม
ขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันไม่เกิดต่ออยู่แล้ว มันไม่ไปต่ออยู่แล้ว
เออ
มันเกิดดับ
เออ
เกิดดับ เกิดดับอยู่แล้ว แต่ตัวไปต่อคือตัวนี้
เออ เออ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไม่ถึงตัวนี้ มันก็เลย
เออ
มันก็เลยไปยึดมั่นตัวนี้ว่าตัวนี้คือธาตุรู้ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
บางทีมันเข้าถึงแค่เพราะตัวนี้แต่มันทิ้งตัวมันเองไม่ได้มันไปหลงว่างๆอยู่ในเนี้ยมันเอาตัวนี้ออกลอยๆไว้อย่างเงี้ยแต่เวลากระทบมันก็คลายออกมันไปยึดเอาตัวเนี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ่าเนี่ยมันเลยไม่จบ
ส่วนใหญ่จะไม่ได้คลายออกด้วยนะอาจารย์
อืม
มันจะกำจัดพวกนี้
อืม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 
แล้วรักษาตัวนี้ไว้นี่แหละหนทางที่เขาปฏิบัติกันน่ะ
อืม เนี่ยผู้รู้
เออ
ผู้รู้ธาตุรู้จิตรู้จิตเห็นของพวกมึงอ่ะ
เออ มึงรักษาอวิชชาเอาไว้แล้วมึงก็เป็นทาสอวิชชาแล้วมึงก็ไปเกิดต่อกับอวิชชานี่แหละ
เออ เออ แล้วตัวนี้แหละมึงก็ไปหาสอนคนนู้นคนนี้ต่อแบบมึงอ่ะ
ใช่แล้วก็ไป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 ทำให้เชื้อเชื้อกระจายไปอีกทำให้คนอื่นเขาหลงตามไปด้วยเนี่ย
เออ เออ นี่แหละโคตรเง่าสักการะของอวิชชาเลย
เออ แล้วก็เป็นเวรเป็นกรรมกับมึงเลยเนี่ยไอ้พวกนี้มันที่มันเดินตามพวกมึงก็เป็นกรรมกับมึงเนี่ยร่วมกันน่ะ
เออ เออ และตัวนี้ความรู้มันเยอะ
ใช่
พุทธพุทธเจ้าและอาจารย์วิทย์มาสอนว่าเนี่ยแหละตัวกิเลสมึง
ใช่
มึงยังไม่เห็น
อืม
มันรู้ทุกอย่างอ่ะแต่มันไม่รู้ตัวมันเอง
อืม พอเอาตัวนี้ออกไปปั๊บเหลือแต่ขันธ์ห้า
อืม
มันหมดความยึดมั่นถือมั่นไปแล้วเพราะไม่มีอะไรยึดมั่นตัวยึดมั่นคือตัวนี้ตัวเดียว
เออ ใช่เหลือเหลือขันธ์ห้ากับโลกสมมุติที่เราใช้กันไปเนี่ยเออ
ขันธ์ห้าใช่ขันธ์ห้ามันเกิดดับของมันเองอยู่แล้วไม่มีอะไรมายึดมั่น
อืม อืม
มันหมดเชื้อไปแล้วนี่แหละคือคลายความยึดมั่นถือมั่น
อืม อืม
แล้วมันก็เข้าหลักสูตรของพระเจ้าบอกว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนนี่ไงมันไม่ใช่ตัวตนของมันอยู่แล้วหมด
อืม อืมอืม อืม อืมใช่ เพราะสิ่งพวกนี้มันเป็นแค่สิ่งที่เรียนรู้ของไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ามันรู้จักมากมายมันก็เลยมาห่อหุ้มปกปิดมันไว้เป็นตัวตนใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ใช่
เออเป็นเป็นอันเดียวกันหมดเลย
อืม เนี่ยเวลาเวลามันเป็นอันเดียวกันนะมันเกิดความทุกข์มันก็บีบคั้นอะไรแต่ทีเนี้ยพอแยกไม่ออกไม่เคยไม่เคยไม่แยกกับไอ้พวกที่ไปไปอยู่ในโลกวิญญาณมันถึงไม่เห็นขันธ์ห้าทำงาน
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
มันต้องออกมาเป็นมนุษย์ก่อน
ก็มันจะไปอยู่กับตัวนั้นอย่างเดียวเนาะอืม
ใช่มันออกมาเป็นมนุษย์แล้วก็มันรู้จักขันธ์ห้าที่มันใช้งานอยู่เนี่ยแล้วก็ค่อยๆคลายออกทีละตัวใช่ใช่
อืม อืมอืม ต้องเป็นปัญญาไง เออเข้าใจถูกเห็นถูก
ใช่มันต้องมีวิธีที่ถูกต้อง
เออ ใช่
เห็นถูกรู้ถูกมันถึงทำได้ถูกแต่ถ้าเห็นผิดรู้ผิดมันก็ขย้ำกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้พวกมึงทำอะมั่วเออมั่วไอ้พวกที่ทำการปฏิบัตินั่นนะมั่ว
อืม ถูก เออไปไปทั้งก้อนนั่นแหละ เออนั่นแหละ นี่แหละ เนี่ยให้เป็นวิทยาทานเผื่อไอ้พวกหลงหลงอยู่มันจะกลับใจ
อืม อืม
มันจะได้กับ อ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรเอะใจขึ้นมาบ้างแต่ถ้ามันไม่เอะใจมันยังยึดถือทิฏฐิมานะมันยังว่ามันรู้มันเก่งอยู่
อืมอืม อืม อืม
กูก็ปล่อยให้พวกมึงอ่ะ
โง่ต่อไป
เออโง่ต่อไปแล้วไอ้คนติดตามมึงอ่ะโง่ต่อไป
อืม
แล้วไอ้คนที่ติดตามไอ้พวกครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยไอ้ผู้คงแก่เรียนทั้งหลายเนี่ยถ้าดูคลิปนี้ของกูเนี่ยที่แสดงไว้นะ
อืม
ถ้าพวกมึงเอะใจได้อ่ะนั่นแหละจะเป็นวาสนาของมึงถ้ามึงเอะใจไม่ได้มึงก็ยึดถือครูบาอาจารย์มึงต่อไป
มันมีสองกลุ่มถ้าเอะใจได้มันจะมาหาอาจารย์วิทย์แต่ถ้ามันเอะใจไม่ได้มันจะเอาทิชชู่มาตั้งอยู่อย่างนี้มั้ง <laughs> ใช่
อืม อืม เออมาทำเหมือนอาจารย์ เออมาแสดงยึด โอเค
โอเคค่ะ
เออกี่กี่นาทีวะเนี่ยแปดนาทีให้ลง ติ๊กต็อก ด้วยโอเค
สาธุค่ะสวัสดี
ครับครับ